สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือซิเกิลทาโร่คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันกันนะคะ ประจำปักหลังของเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2564 เรามาถึงผู้ที่เกิดวันศุกร์กันแล้วค่ะ มาดูนะคะว่าผู้ที่เกิดวันศุกร์ชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภมีไหม พร้อมตัวเลขนำโชคอีก 5 หมายเลขนะคะ ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใด ไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้ง บางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์ หรือไม่ถูกใจในคำพยากรณ์ก็แล้วแต่ช่วยกด Subscribe ช่วยกด Like กดแชร์ให้มาดามด้วยนะคะ หรือใครที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามนะคะ และเป็นกำลังใจที่จะ ทำให้มาดามทำคลิปดีๆออกมาอีกนะคะ ใครสนใจอยากที่จะ วิเคราะห์เบอร์โทรศัพท์ หรือจะเช็คดวงอย่างละเอียดเข้าไปที่เพจของมาดามค่ะ ดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัชแต่บอกก่อนนะคะว่าไปที่เพจมีค่าครูนะคะ หรือใครสนใจอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพเอาไว้หารายได้เสริม หรือจะเรียนวิเคราะห์เบอร์โทรศัพท์มาดามเปิดสอนวิเคราะห์เบอร์โทรศัพท์อยู่นะคะ เอาไว้สำหรับที่เรียกว่าคุณเอาไปวิเคราะห์เบอร์โทรศัพท์ด้วยตัวเอง ไม่ต้องไปซื้อเบอร์แพงๆเราไปดูว่าเบอร์ไหนถูกโฉลกกับเรา เบอร์ไหนเหมาะกับหน้าที่การงานแบบไหนของเราได้ด้วยเลยนะคะ หรือจะเรียนศาสตร์ ลูกเต๋า oracle มาดามเปิดสอนลูกเต๋า oracle ออนไลน์อยู่ที่สยามดวงอะคาเดมี่เข้า Google พิมพ์สยามดวงอะคาเดมี่ค้นหามาดามณัชคนอ่านดวง ค่าเรียนถูกมากค่ะ สามารถเรียนได้ตลอดชีพเลยนะคะ หรือใครจะเรียนศาสตร์แปลกศาสตร์ใหม่ศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนที่มาดามคิดค้นขึ้นมาเอง ศาสตร์นี้มาดามต้องขอบอกก่อนนะคะว่ามาดามไม่ได้คิดค้นขึ้นมาเป็นคนแรก มีคนอื่นคิดค้นก่อนหน้ามาดามนะคะ แล้วเขาก็ใช้พยากรณ์ไปก่อนหน้ามาดามแล้วแต่มาดามไม่เคยไปดูกับเขาไม่เคยรู้จักเลยซ้ำไปว่าศาสตร์นี้มันมี พอมาดามคิดค้นขึ้นมาเราถึงได้รู้ว่าคนอื่นเขาก็คิดค้นแล้วแต่การคิดค้นของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เขาจะเอาอะไรลงไปในตัวโดมิโนบ้าง นั่นมันแล้วแต่เขา มาดามจะเอาอะไรลงไปในตัวโดมิโนมันบ้าง ก็แล้วแต่มาดามแต่แล้วว่าการเอาลงไปแล้วมันจะต้องสามารถที่จะวิเคราะห์หรือว่าพยากรณ์ออกมาได้อย่างแม่นยำดังนั้นทำไมถึงตั้งว่าศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโน เพราะความมหัศจรรย์ของมันจึงทำให้มี รายการหนึ่งมาชักชวนมาดามนะคะ ให้ไปอัดรายการกับเขาแล้วเอาดารามาเป็นปริศนาให้ปริศนาในที่นี้คือเขาปิดหมดเลยนะ หน้าตาเราไม่เห็นเลยลูกตาเห็นนิดเดียว พอเราเห็นตาเขาเขาจะก้มหน้าเอาหมวกแก๊ปบังไว้ไม่ให้เราเห็น เสียงยังไม่ได้ยิน หัวเราะเขายังห้ามไม่ให้หัวเราะเลยไม่ให้เรารู้ว่าคนนั้นเป็นใครนะคะ เราจะไม่รู้เลยว่าเขาเป็นดาราหรือเขาเป็นนักร้อง หรือเขาเป็นพระเอก หรือเป็นตัวโกงเป็นอะไรเราไม่รู้ทั้งสิ้น เรามีหน้าที่จับโดมิโนให้ดาราจับโดมิโนแล้วพยากรณ์ว่าพื้นดวงของเขาเป็นยังไงเขาชีวิตเขาจะต้องเจออะไรเกิดขึ้นบ้าง แต่อันนั้นยังไม่เท่ากับว่าอันนั้นก็คือดาราก็ยอมรับออกมาเมื่อเปิดตัวออกมาแล้ว รู้ว่าเป็นใครแล้วถึงจะบอกว่าที่พยากรณ์มาแม่นยำมากน้อยแค่ไหน แต่ทีนี้ก่อนหน้าดาราจะมาเราก็จะมีว่า พิธีกรและเจ้าของรายการเนี่ยเป็นหมอดูอยู่ก่อนแล้วนะคะเขาเป็นหมอดูที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นคนที่ได้อันดับ2ของประเทศนะคะ มาจัดทำรายการนี้แล้วให้มาดามเนี่ยพยากรณ์เขาปกติแล้วเขาจะถามเป็นข้อๆแต่วันนี้เขาอยากจะลองดูว่าโดมิโนมันรู้ได้ลึกขนาดนั้นจริงๆเหรอ จะสมคำล่ำลือไหมหรือว่าจะสมกับคำที่เราคุยไว้ไหมเขาก็เลยให้ดูพื้นดวงแล้วไม่มีคำถามแม้แต่คำถามเดียวพอหยิบมาปุ๊บเนี่ยในโดมิโนมันบอกโดดเด่นอะไรขึ้นมามาดามก็อ่านตามนั้นไปก่อนนะคะแล้วก็พยากรณ์ไปถึงขนาดพิธีกรน้ำตาไหลกลางรายการกั้นไว้ไม่อยู่เลยทีเดียว ไว้ เทปที่มาดามเนี่ย อัดเนี่ย on air เมื่อไหร่มาดามจะมาบอกทุกคนนะคะให้เข้าไปดูว่าคำถามไม่ได้คำถามพยากรณ์ยังไงถึงขนาด พิธีกรกั้นน้ำตาไม่อยู่นะคะแล้วพิธีกรเขาเป็นนักพยากรณ์อันดับ2ของประเทศเลยนะ เราไปดูกันเพราะฉะนั้นใครสนใจอยากที่จะเรียนศาสตร์แปลกศาสตร์ใหม่ศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนอยากจะรู้ว่ามันรู้ลึกเจาะลึกได้ยังไงใส่อะไรลงไปในนั้นสมัครเรียนตั้งแต่ตอนนี้ถึงวันที่ 30 เมษายน ปีพุทธศักราช 2564 นี้นะคะคุณจะได้รับส่วนลดค่าเรียน 1,000 บาทเริ่มเรียนนะคะเปิดสอนวันที่ 8 พฤษภาคมวันเสาร์ที่ 8 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2564 เริ่มเรียนกันตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา เรียนกันทั้งหมด 6 สัปดาห์จบแล้วสามารถขอใบประกาศจากทางสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ได้ถึง 2 ภาษามาดามสอนที่สาขาบางขุนนนท์แห่งเดียวเท่านั้นนะคะใครสนใจก็ทัก inbox ไปคุยรายละเอียดกับมาดามได้หรือทักไปที่เบอร์โทร 0617360440 มาคุยกับมาดามณัชสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะไม่ว่าจะถามเรื่อง โดมิโนต้องสั่งทำยังไงหรือจะใช้โดมิโนแบบไหนได้ไหมหรือต้องใช้แบบมาดามอย่างเดียวไปถามรายละเอียดกันดูนะคะเอาละค่ะเรามาดูนะคะว่าผู้ที่เกิดวันศุกร์ วันนี้เป็นวันที่มาดามก็ใจจดใจจ่อที่จะดูเพราะตัวเองก็เกิดวันนี้อยากก็ต้องขออนุญาตผู้ที่เกิดวันศุกร์ทุกท่านขอเป็นตัวแทนจับโดมิโนแทนคุณเราจะไม่ดูกันแบบ ดูพื้นดวงเราจะถามเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภกันเลยนะคะเรามาดูผู้ที่เกิดวันศุกร์การงานการเงิน ความรัก สุขภาพ และโชคลาภนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ตัวเลขนำโชคทั้งหมด 5 หมายเลขด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่า โดมิโนจะบอกอะไรบ้างสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ชิ้นแรกได้ 71 94 78 48 98 โอ้ 8 เยอะอยู่เหมือนกันนะ มาดูตัวเลขนำโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์เราจะให้ 5 หมายเลขนะคะ ก่อนอื่นมาดามบอกก่อนนะ ให้เป็นวิทยาทานนะคะ ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจ เพราะว่าคนที่เกิดวันเดือนปีเดียวกัน ยังมีโชคลาภไม่เท่าเทียมกันเลย ขึ้นอยู่กับบุญวาสนา ขึ้นอยู่กับบุญเก่าที่คุณสะสมกันมาว่าใครทำบุญมามากได้มาก ใครทำบุญมาน้อยได้น้อย ใครไม่เคยทำบุญมาเลยก็ไม่ได้อะไรเลยเหมือนกันนะคะ ตัวเลขแรก 9 0 6 8 1 ค่ะสำหรับวันศุกร์ 90681 นะคะ เรามาดูกันนะคะว่า พื้นดวงโดยรวมไม่ใช่พื้นดวงพูดผิดนะคะ ชีวิตโดยรวมของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในช่วงปักหลังเดือนมีนาคมเนี้ยอาจจะเป็นช่วงของการที่มีเกณฑ์ของการที่อยู่ไม่ค่อยติดที่ต้องกระตือรือร้นนะ เป็นช่วงที่คุณต้องกระตือรือร้นมันจะมีอะไรเข้ามานะคะ หรืออาจที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการมีปัญหาของผู้อื่น คนเขาจะมองว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถบางทีคุณอาจจะโดนเกี่ยงงานนะคะ เกี่ยงงานหรือว่าอาจที่จะ ถูกมองว่า คุณเก่งคุณก็เอาไปทำ คุณก็จะมีความรู้สึกว่าเป็นช่วงของการถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะ หรืออาจที่จะถูกมองว่าคุณเป็นคนแก้ไขปัญหาเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถเฉพาะทาง ดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าบางทีเราก็เกิดน้อยใจนะว่าทำไมงานยากงานลำบากหรือว่าอะไรที่มันเหนื่อยๆเงี้ยโยนมาให้เราคนเดียว หรือบางทีเราก็รู้สึกว่า เราถูกงานที่เจ้านายเพื่อนร่วมงานเอางานมาสุมไว้ให้เรามากจนเกินไปนี่เราก็มาดูถึงเรื่องงาน เพราะฉะนั้นในที่นี้เขาถึงเตือนถึงว่าผู้ที่เกิดวันศุกร์เป็นช่วงของอารมณ์แปรปรวนด้วยนะ ระวังการแปรปรวนของอารมณ์ด้วยนะคะ อาจจะหงุดหงิดง่ายโมโหง่ายขี้เหวี่ยงขี้วีนได้ด้วยนะคะ มาดูถึงการงานในที่นี้ บอกถึงว่ามีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงนะสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ มีโอกาสที่จะมีชื่อเสียง มีโอกาสที่จะเขาเรียกว่า เป็นช่วงของไฟแรงอะกระตือรือร้นมากๆเลยนะคุณจะยิ่งเจอโอกาสดีๆเข้ามาสำหรับในช่วงปักหลังของเดือนมีนาคมนี้นะคะใครที่เกิดวันศุกร์แล้วคุณกระตือรือร้นคุณไม่อยู่เฉยคุณไม่ได้นั่งรอบุญวาสนาคุณมีโอกาสที่จะมีโอกาสดีๆเข้ามามีโอกาสที่จะโด่งดังไปถึงต่างประเทศได้หรือมีโอกาสที่จะได้ไปทำงานต่างประเทศได้สำหรับบางคนนะคะหรืออาจจะทำงานเกี่ยวกับด้านนำเข้าส่งออกได้นะคะหรือใครทำธุรกิจที่เกี่ยวกับการที่ว่าติดต่อนำเข้าส่งออกกับต่างประเทศอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นการส่งผลไปในนิมิตหมายที่ดีนะคะอาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่ามีการเดินทางอยู่ตลอดเวลาไม่ได้อยู่นิ่งนะคะมีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นคนรู้จักเยอะขึ้นนะคะในช่วงปักหลังนี้เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดวันศุกร์ถ้าคุณกระตือรือร้นถ้าคุณขยันคุณไม่หยุดอยู่นิ่งคุณมีโอกาสที่จะก้าวหน้าก้าวไกลจากการที่เรียกว่ามีคนส่งเสริมสนับสนุนคุณอยู่นะคะจากการที่เรียกว่ามีคนคอยช่วยเหลือจากผู้ที่มีอำนาจเหนือจากคุณผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้หรือเจ้านายหรือว่าคนที่เขาเรียกว่ามียศมีตำแหน่งเหนือคุณอยู่คอยส่งเสริมคอยผลักดันคุณอยู่เพราะฉะนั้นคุณต้องกระตือรือร้นให้มากๆเพราะเขามองเห็นถึงความสามารถถึงความเก่งของคุณ ความเก่งในที่นี้สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์จะไปในแนวโน้มของการแก้ปัญหาหรือว่าไปในแนวโน้มของการที่เรียกว่าใช้คำพูดคำจาที่เป็นคำพูดคำจาที่พลิกแพลงได้เก่งนะคะคนเชื่อมั่น มองว่าคุณเป็นคนที่สามารถทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันได้ด้วยนะคะเป็นนักพัฒนาเป็นคนที่ มีหัวคิดพัฒนาทางด้านการทำงานได้ด้วยนะคะเรามาดูถึงว่าถ้าเก่งและดีขนาดนี้แล้วการเงินจะเป็นยังไงบ้างล่ะการเงินในที่นี้บอกได้เลยนะคะว่าถึงแม้คุณจะเก่งถึงแม้คุณจะมีความสามารถแต่การเงินยังไม่ดีเท่าไหร่เลยอะนะคะมันรายได้ยังมันเหมือนกับว่าเรายังเป็นช่วงของการสร้างชื่อเสียงหรือเปล่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะคะเพราะว่ารายได้ มีมาไม่สม่ำเสมอมันเป็นรายได้ของงานจ็อบมากกว่ามันเป็นรายได้ของพวกงานอีเวนท์ที่งานที่มีรายได้ได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายด้วยนะระมัดระวังเรื่องเอกสารสัญญาด้วยนะจะเซ็นอะไรกับใครดูดีๆระวังการผูกมัดแล้วทำให้คุณเนี่ยดิ้นไม่หลุดดิ้นไม่หลุดในที่นี้ คืออาจจะมีความรู้สึกว่ารายได้มันน้อยฉันไม่อยากทำแต่คุณเซ็นสัญญากับเขาไปแล้วคุณยกเลิกไม่ได้คุณก็จะต้องทุกข์ทรมานอยู่กับการทำที่มันมีรายได้น้อยๆเพราะฉะนั้นจะทำอะไรดูให้ดีๆด้วยระวังการเป็นหนี้เป็นสินนะคะจากการที่ใช้จ่ายไม่ได้ระมัดระวังหรือในที่นี้เขามองว่าคุณน่ะไม่ได้ใช้จ่ายเองนะมันอาจจะมาจากการช่วยเหลือคนอื่นช่วยเหลือคนอื่นในที่นี้เกี่ยวกับการ การเซ็นสัญญาด้วยเพราะฉะนั้นอย่าไปค้ำประกันใครนะคะมีโอกาสที่จะถูกฟ้องล้มละลายได้ด้วยนะสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะเพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องเอกสารสัญญาให้มากๆว่าอย่าไปค้ำประกันใครหรืออย่าไปเซ็นสัญญาอะไรกับใครง่ายๆโดยไม่อ่านให้รอบคอบนะคะคุณมีโอกาสที่จะหมดเนื้อหมดตัวจากการถูกฟ้องล้มละลายหรือมีหนี้สินล้นพ้นตัวเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะเป็นช่วงของการที่งานดีก็จริงแต่เงินยังไม่โอเคเท่าไหร่นักนะเพราะฉะนั้นก็อดทนไปนะมันก็แค่ปักเดียวเอง 15-16 วันเองนะคะมาดูถึงว่าความรักของผู้ที่เกิดวันศุกร์กันบ้างสำหรับคนโสดคนโสดจะเป็นยังไงในที่นี้คนโสดมีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์จึงดึงดูดให้คนเข้ามาแต่คนที่เข้ามาก็ต้องดูด้วยนะเขาเป็นคนเจ้าชู้ด้วยเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นนะผู้ที่เกิดวันศุกร์ใครที่อยากจะมีรักใครที่อยากจะพบรักก็มีเกณฑ์จะได้พบรักแต่จะเจอคนเจ้าชู้เจอคนมีเสน่ห์ด้วยเหมือนกันแต่เจ้าชู้เนี่ยเขาเจ้าชู้ได้แต่คุณไม่มีสิทธิ์เจ้าชู้นะเพราะเขาเป็นคนขี้หึงมากดังนั้นมันก็จะทำให้มีปากมีเสียงทะเลาะกันอยู่เรื่อยๆจากการหึงหวงเกิดขึ้นได้แต่สำหรับใครที่มีคู่ครองแล้วแต่งงานแล้วในช่วงนี้ความรักของคุณค่อนข้างมีปัญหากันสักนิดนึงนะคะต่างคนต่างใช้อารมณ์เหวี่ยงวีนเข้าใส่กันเพราะฉะนั้นอยู่ เขาเรียกว่าถ้าไม่สามารถใจเย็นใส่กันได้ก็คุยกันน้อยๆหน่อยนะคะให้มันข้ามผ่านปักนี้ไปก่อนให้มันข้ามผ่านปักหลังไปก่อนเพราะเวลาคุยกันปุ๊บแล้วมันจะต้องเขาเรียกว่าเหมือนกับจะต้องโตวาทีแล้วไม่มีใครยอมใคร แต่ถามว่าจะเลิกลาจากกันไหมก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะเลิกลาจากกันแต่ก็อดที่จะอารมณ์เหวี่ยงอารมณ์วีนใส่กันไม่ได้ต่างคนต่างก็อารมณ์ร้อนและไม่ยอมกันนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ สำหรับคนที่มีคู่ครองแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่ามีปากมีเสียงกันอยู่บ่อยๆบางทีก็มีเรื่องหึงหวงกันเกิดขึ้นได้ด้วยนะสำหรับบางคู่ก็ต้องดูดีๆนะคะจากการมีเสน่ห์ของคุณทำให้คู่ครองของคุณอาจจะรับไม่ได้นะคะรับไม่ได้แล้วเขาอาจที่จะเก็บสะสมไว้ในใจวันหนึ่งที่มันเกิดขึ้นคือเขาเริ่มรู้สึกไม่ยอมแล้วแหละเริ่มรู้สึกจะต้องชนกับคุณและกับการหึงหวงที่เกิดขึ้นทีนี้เรามาดูถึงว่าสำหรับคนที่อยากรู้เรื่องสุขภาพสุขภาพจะเป็นอย่างไรสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ระวังเกี่ยวกับระบบสมองนะคะใครที่50อัพไปแล้วให้ระวังเกี่ยวกับระบบสมองเกี่ยวกับเรื่องว่าความจำเริ่มที่จะ ได้หน้าลืมหลังไม่ว่าคุณจะเป็นวัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงานหรือคนที่อายุเยอะแล้วก็ตามสำหรับวัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงานก็อาจจะขี้หลงขี้ลืมในช่วงนี้เอ๊ะเดี๋ยวลืมไอ้นั่นเดี๋ยวลืมไอ้นี่ได้หน้าลืมหลังอยู่เรื่อยแต่ถ้าสำหรับใครที่เป็นผู้ใหญ่แล้วระวังการเป็นอัลไซเมอร์เกิดขึ้นได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็หมั่นตรวจสุขภาพหมั่นเช็คว่าเราอาการมันมีอาการผิดเพี้ยนอะไรเกิดขึ้นไหมถ้าเรารู้สึกว่าเราพูดไปแล้วเนี่ยเราไม่ฟังคำตอบของคนอื่นให้รู้เลยว่าคุณกำลังเริ่มที่จะเป็นอัลไซเมอร์แล้วนะคะระวังการติดเชื้อจากเพศสัมพันธ์ด้วยจากการที่ ใครที่ชอบเที่ยวชอบซุกซนมีการติดเชื้อจากเพศสัมพันธ์ได้ด้วยนะคะ มาดูเรื่องโชคลาภกันบ้างดีกว่าว่าสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์มีโชคลาภไหมเอ๊ะทำไมนะ ตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันศุกร์แล้วเนี่ยเหลือวันเสาร์อีกวันเดียวเองนะ มีโชคลาภทุกวันเลยอะสำหรับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์มีโชคลาภแต่มาจากเซนส์กันทั้งนั้นเลยนะเนี่ย บอกก่อนเลยว่า มันจะเป็นการที่เรียกว่าโชคลาภมาแบบไม่คาดฝัน อย่าไปใจจดใจจ่อกับมันนะคะ แต่โชคลาภในที่นี้มันมาจากการที่เรียกว่าคุณต้องหมั่นสวดมนต์นะสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์หมั่นสวดมนต์หมั่นขอพร โชคลาภในที่นี้ไม่อาจจะไม่ใช่ลาภลอยอย่างเดียวสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์โชคลาภคุณอาจจะมาเกี่ยวกับเรื่องการงาน อาจจะมีคนเอางานมาให้แบบไม่คาดฝันจากความโดดเด่นของคุณนะคะ ความโดดเด่นของคุณจะทำให้คุณน่ะมีงานมาแบบไม่คาดฝันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นน่ะถ้าใครต้องการขอพรเรื่องโชคลาภเกี่ยวกับลาภลอย คุณก็จะได้แค่เพียงโชคลาภเรื่องด้านลาภลอย แต่มันก็เป็นแค่เพียงช่วงปักหลังนี้เท่านั้น แต่ถ้าใครอยากที่ได้กินไปตลอดชีวิตคุณก็อาจจะได้โชคลาภเกี่ยวกับเรื่องการทำงาน ซึ่งมันก็จะสามารถสานต่อชีวิตคุณไปได้ตลอด แล้วแต่คุณจะขอแล้วกัน แต่สิ่งที่สำคัญเลยเขาบอกว่าคุณควรที่จะต้องสวดมนต์นั่งสมาธิขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันทำทุกวันคุณจะประสบความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้น และจะทำให้คุณมีชื่อเสียงด้วยนะคะ หน้าที่การงานของคุณก็จะโดดเด่นขึ้นมาได้ด้วยนะคะ ก็จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์แล้วนะคะ พบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ